สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ของการสมัคร ง่ายๆนะครับ สำหรับ ผู้ที่สนใจต้องการจะเป็นนักลงทุนนะครับในคริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Zipmex นะครับ วันนี้อยากจะเรียนเชิญกับทุกท่านครับว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่หัดลงทุนนะครับมือเก๋ามือเก่าต้องขออภัยจริงๆนะครับว่า ช่องนี้หรือว่าคลิปนี้ขออนุญาตเรียนเชิญน้องใหม่นะครับหรือว่าผู้ที่อาจจะเคยคร่ำวอดอยู่กับการลงทุนแบบการลงทุนในกองทุนรวมหรือว่าหุ้นแต่ถ้าวันนี้ท่านสนใจคริปโตเคอเรนซีซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่วัยรุ่นหรือว่าวัย ต่างๆเนี่ยให้ความสนใจเพราะว่าเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนะครับทางการเงินที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีสินทรัพย์ดิจิทัลที่จะสะสมไว้นะครับเป็นกำไรของชีวิตหรือว่าจะเป็นประสบการณ์ของการเรียนรู้เราก็มาพูดคุยกันนะครับซึ่งวันนี้ผมจะขออนุญาตขั้นตอนง่ายๆเพื่อที่จะให้เพื่อนพี่น้องเนี่ยได้มีโอกาสได้สมัคร บัญชี Zipmex ของเราได้แบบ ง่ายๆโดยที่เรามี รหัสผู้แนะนำขออนุญาตนะครับท่านสามารถยิงบาร์โค้ดตรงนี้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการการสมัครได้เลยซึ่งเราก็จะมีคำแนะนำให้ท่านเป็นขั้นเป็นตอนนะครับก็ถามว่าสมัครผ่านเว็บได้ไหมได้แต่ถ้าสมัครผ่านโค้ดผู้แนะนำเราก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกันในฐานะเป็นการดูแลกันนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าอยู่ที่ความสมัครใจของแต่ละท่านนะครับไปเราไปกันต่อเลยนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะสมัคร เข้า แพลตฟอร์ม Zipmex นะครับ เอา มือถือของท่าน สมาร์ทโฟนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มี ไลน์ เปิด ไลน์ นะครับแล้วก็สแกนไปที่ ตัว คิว อาร์ Code นี้นะครับ ทุกท่านก็จะบอกว่า อ๋อ มันง่ายแค่นี้เอง แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดนั้นเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ ทีนี้ ผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาเข้าสู่กระบวนการ การกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถามว่ายากหรือง่าย ไม่ยากสำหรับคนที่ เข้าใจกระบวนการ แต่จะยุ่งยาก แล้วก็อาจจะรู้สึกงงๆสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ไม่คุ้นชินกับระบบการลงทะเบียนออนไลน์นะครับ ซึ่งผมเจอด้วยประสบการณ์ของตนเองนะครับ หลายคนก็ลังเลว่าเอ๊ะจะกรอกอย่างไรทำแบบไหนนะครับ ผมพาทุกท่านมาทำแบบง่ายๆนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าในหน้าจอนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดรับสมัครบัญชี Zipmex ของคุณ โดยท่านจะกรอกอีเมลของท่านนะครับ เช่นในนี้ผมก็จะกรอกอีเมลของผมเองก็คือ mysecret หนึ่งแปดเก้า at gmail dot com ผมย้ำตรงนี้กับทุกท่านนิดนึงนะครับ อยากจะให้เป็นอีเมลที่ท่านไม่ค่อยได้ใช้นะครับ และคิดว่า จะเก็บไว้เป็นข้อมูลในการที่จะ เทรดนะครับ สินทรัพย์ดิจิทัลนี้นะครับ หรือว่าจะเทรดพวก Bitcoin พวก Zipmex หรือว่า Ethereum อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยขอให้ท่านตัดสินใจใช้อีเมลสักอันหนึ่งนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ใช้ เพื่อต่อไปนั้นข่าวสารต่างๆที่เข้ามานั้น ก็จะทำให้ท่านเนี่ยตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับ ใส่รหัสผ่านให้ แข็งแรงนะครับ เพราะจะบอกว่ารหัสผ่านนี้เป็นตัวสำคัญมาก ก็มีคำแนะนำว่า ท่านจะต้องมีรหัสผ่านด้วยตัวอักษรหนึ่งตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเลข แล้วก็ปนไปด้วยสัญลักษณ์ แล้วก็ อย่าลืมว่าโค้ดผู้แนะนำเนี่ย ถ้าท่านได้ลิงก์ของผมนะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ถือว่าเราจะได้ดูแลกันนะครับ ผู้แนะนำก็จะมีผลประโยชน์อยู่บ้างบางส่วนนะครับ ในการได้รับการแนะนำ แล้วก็ผู้ที่ ได้รับ ลิงก์อันนี้ไปลงทะเบียนก็จะได้รับประโยชน์ด้วยกันนะครับ วินวินทั้งคู่นะครับ จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมในอนาคต ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เสร็จสับเรียบร้อยกดยอมรับแล้วก็กดสร้างบัญชีนะครับ ทีนี้เมื่อเรานะครับ ได้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการยืนยันอีเมลของเรานะครับ โดยตรงนี้เราก็กดคลิกตรงนี้เลยนะครับว่า go to gmail dot com หรือถ้าเกิดใครมีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็สามารถเปิดเครื่องอีเมลของท่านได้นะครับ ก็จะปรากฏว่าอีเมลของท่านนั้น มีการยืนยันยืนยันอีเมลนะครับของ Zipmex เกิดขึ้นแล้วนะครับ โดยเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Zipmex ขอให้สนุกกับการเทรดนะครับ โดยคลิกเพื่อยืนยันอีเมลตอนนี้ และกรุณาคลิกลิงก์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากไม่สามารถเข้าลิงก์ได้ก็กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ของเขาได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราคลิกยืนยันอีเมลเรียบร้อยนะครับ เราก็มาโหลดนะครับ โหลดแอปนะครับ หรือจะเข้าเว็บไซต์ผ่านเดสก์ท็อปผ่านเครื่อง พี ซี หรือว่าจะเป็น iPad ก็ได้นะครับ แต่ขอแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยโหลดแอปนะครับ Zipmex ใน App Store หรือ Play Store นะครับ และทีนี้เราก็ใส่อีเมล แล้วก็รหัสผ่านแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ ขอแนะนำว่าถ้าทำผ่านมือถือนะครับ หรือว่า iPad ดีที่สุดนะครับ โดยเราไปโหลดแอป Zipmex มาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะกระบวนการนี้จะมีการยืนยันตัวตนนะครับ การยืนยันตัวตนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดอีก อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
มาสู่ขั้นตอนสำคัญนะครับที่เราจะต้องยืนยันตัวตนของเรานะครับ เราพร้อมที่จะยืนยันตัวตนนะครับมาคลิกตรงนี้ครับเริ่มต้นการยืนยันตัวตนของเราจะมีการถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่แล้วก็อัปโหลดเอกสารกันเรามาดูกันนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับ เรื่องแรกเลยนะครับเราจะต้องยืนยันหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรานะครับความเป็นจริงเนี่ยมือถือที่เราใช้งานเนี่ย เราจะบอกกับเพื่อนๆของเราใช่ไหมครับวันนี้เราจะทำธุรกรรมทางการเงินโดยมีการเทรดคริปโตเคอเรนซีนี่ถือว่าเบอร์มือถือของเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเป็นเบอร์ปัจจุบันที่เราใช้งานอยู่นะครับหรือว่าเราจะต้องใช้รับ โอ ที พี เพราะฉะนั้นปกติแล้วเบอร์เบอร์ผมเนี่ยจะแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆได้นะครับแต่ขออนุญาตปิดไปนิดนึงนะครับหลังจากที่เรารับ โอ ที พี เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็กรอกข้อมูลรายละเอียดของท่านนะครับเป็นคนสัญชาติไทยนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือการ ทำ เค วาย ซี หรือ Know Your Customer นะครับซึ่งเราจะต้องให้ทาง Zipmex รับรู้ว่าเราเป็นใครมีรายได้อย่างไรนะครับและมีการยอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับกรอกข้อมูลเข้าไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องบัตรประชาชนของเรานั้นใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็รหัสหลังบัตรนะครับก็จะมีตัวอย่างให้ทุกท่านได้เห็นว่า รหัสหลังบัตรเนี่ยอย่างนี้เขาบอกว่าเป็น เอ บี ซี ของเราอาจจะเป็น เอ็ม อี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับกรอกไปตามความจริงนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับและทีนี้มันจะมี เรื่องรายละเอียดที่เราจะต้องเอารายละเอียดเกี่ยวกับทะเบียนบ้านหรือใบอนุญาตขับขี่หรือหนังสือเดินทางพาสปอร์ตของเรานี่ครับอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต่างจากบัตรประชาชนนะครับอัปโหลดเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ขออนุญาตว่าท่านมีใบขับขี่ใช่ไหมครับก็เอาใบอนุญาตขับขี่แต่ถ้าเกิดเด็กๆอาจจะบอกว่าใช้ทะเบียนบ้านก็ใช้ได้ครับก็เลือกถ้าเราเลือกใบอนุญาตขับขี่นะเราก็ติ๊กตรงเรื่องเอกสารใบอนุญาตขับขี่แล้วเราก็มาถ่ายภาพแล้วก็อัปโหลดเอกสารเข้าไปแล้วก็กดถัดไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมีข้อมูลออกมาให้เราเห็นว่า รายละเอียดที่เรากรอกลงไปทั้งหมดนั้นนะครับชื่อสกุลเป็นภาษาอังกฤษชื่อสกุลเป็นภาษาไทยนั้นก็จะมาโชว์ให้ทุกท่านดูว่า ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องแล้วนะครับเราก็ค่อยกดถัดไปก็จะมีรายละเอียดวันเดือนปีเกิดออกมาโชว์ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยเช่นเดียวกันครับบัตรประชาชนหรือว่าหลังบัตรเนี่ยก็จะมีโชว์ให้ทุกท่านดูอันนี้ผมปิดไว้นะครับเพราะถือว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ควรจะต้องปกปิดนะครับแล้วก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไข หรือว่ายอมรับข้อตกลงในการบริการที่จะปรากฏบนหน้าเว็บไซต์ของ Zipmex เมื่อข้อมูลถูกต้องก็ดำเนินการยืนยันตัวตน อันนี้ก็ถือว่าเสร็จกระบวนการแรกไปก่อนนะครับเขาก็จะบอกขอบคุณสำหรับการส่งข้อมูลและเราก็กดดำเนินการต่อทุกท่านครับนี่หมายความว่า ท่านก็จะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ตัวตนของท่านโดยการเอาหน้าตาของท่านเนี่ยนะครับ ถ่ายลงไปใน มือถือนะครับจึงขอแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยใช้มือถือจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าจะเป็นพวก Android อะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็น iPhone หรือ Android หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นๆก็แล้วแต่ท่านนะครับตามสะดวกเมื่อท่านพร้อมแล้วนะครับเอามือถือมาส่องกับหน้าตัวเองนะครับให้หน้าอยู่ในกรอบวงรีนี้นะครับแล้วท่านก็กด start นะครับกด start ตรงวิดีโอขอย้ำตรงนี้กับทุกท่านนะครับว่า ท่านจะต้องไม่ช้าจนเกินไปนะครับเพราะถ้าเกิดช้าเกินไปเนี่ย ท่านจะต้องทำซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกให้ท่านหันซ้ายท่านก็ซ้ายหันขวาก็ขวานะครับแล้วก็กดถ้ามันมีตัวเลข ปรากฏขึ้นมานะครับสมมุติตัวเลขเจ็ดเก้าแปดท่านก็ต้องพูดตามว่าเจ็ดเก้าแปดนะครับอันนี้ไม่ใช่ใบ้หวยนะครับแต่อยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่าจะมีการ สุ่มตัวเลขขึ้นมานะครับหลังจากที่ท่านผ่านตรงนี้ไปเรียบร้อยนะครับ ท่านก็กรอกข้อมูลที่เขาโชว์มาแล้วก็ ระบุนะครับบุคคลอื่นที่ท่าน อยากจะให้เขาติดต่อได้ถ้าหากว่าเขาติดต่อได้ถ้าไม่ได้สมมุติติดต่อผมไม่ได้อาจจะให้ติดต่อกับภรรยาผมหรือให้ติดต่อกับลูกผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเพื่อนผมที่สนิทนะครับก็กรอกชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเขาแล้วก็กดถัดไปแล้วก็อย่าลืมบอกเขาด้วยนะครับว่าเราให้ข้อมูลของเขาเนี่ยกับทาง Zipmex เดี๋ยวถ้าเกิด มีคนโทรศัพท์มาเขาจะงงๆนะครับคนที่เรายืนยันนี้นะครับแล้วก็ กรอกข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดที่ท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลมีหรือไม่มีนะครับแล้วก็เคยมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่ ถูกปปช.หรือหน่วยงานอะไรยึดทรัพย์สินโดยปกติแล้วอย่างพวกเราเนี่ยถือว่าคลีนหมดนะครับก็ไม่มีก็ติ๊กว่าไม่ใช่นะครับเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลนี้เข้าไปในระบบนะครับ กรอกข้อมูลรายได้ของท่านนะครับรายจ่ายของท่านหรือว่าสถานะทางการเงินของท่านในปัจจุบันมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินอันนี้ไม่ต้องลอกผมนะครับอยากให้ทุกท่านทำตามแบบความเป็นจริงของแต่ละท่านนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะมีแบบที่สรุปมาว่าประเมินความเหมาะสมในการลงทุนของท่านนั้นความเสี่ยงใน Step ของเขาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สามสิบหก ของผมเนี่ยได้ ยี่สิบแปด ของท่านอาจจะน้อยกว่าผมหรือมากกว่าผมก็แล้วแต่นะอันนี้เมื่อกดยอมรับเรียบร้อยนะครับท่านก็ ส่งข้อมูลนี้ไปยัง Zipmex นะครับแอดมินเขาก็จะดูแล เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนกับทุกท่านอย่างนี้นะครับว่าข้อมูลที่ถูกส่งไปแล้วนี้นะครับจะต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงเจ็ด วัน สมัยก่อนเนี่ย อาจจะเปิดบัญชีไม่ไม่ยากนะครับแต่เนื่องจากว่าความต้องการของคนเนี่ยต้องการมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเยอะมากนะครับ เท่าที่ฟัง มีวิทยากรที่เขาพูดว่าในปีก่อนเนี่ยมีคนเปิดบัญชีลงทะเบียนประมาณทักสามแสนกว่าเองนะครับแต่ปีนี้เนี่ยปีหกสี่เนี่ย มีคนเปิดบัญชีกันประมาณล้านกว่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตื่นตัวกันมากๆในวงการนักลงทุนหรือว่ามือใหม่หัดเทรดนะครับโดยเฉพาะคริปโตเคอเรนซีเนี่ยแต่ก่อนนี่ก็เป็นเรื่องที่ใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้ครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณสักสองวันนะครับท่านก็เข้าแอปของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแอปที่ท่านโหลดมาจาก App Store หรือ Play Store นี้นะครับท่านก็เข้ารหัสของท่านนะครับเป็นอีเมลของท่านแล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับเขาก็จะบังคับให้ท่านเนี่ย ใส่ เลข สี่ตัวนะครับอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะเอาไว้เปิดแอปตัวนี้นะครับท่านก็ต้องเลือกแล้วก็ต้องจำให้ได้นะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วท่านอยากจะเทรดใช่ไหมครับท่านกดฝากครับ แต่ท่านยัง ไม่สามารถจะเทรดได้ครับท่านจะต้องป้อนข้อมูลบัญชีเงินฝากเช่นสมมุติผมมีบัญชีเงินฝากธนาคารกสิกรเนี่ยผมก็ต้องใส่รายละเอียดชื่อบัญชีของผมและก็เลขบัญชีของผมพร้อมกับถ่าย หน้าบัญชีของผมและก็อัปโหลดลงไปเมื่อส่งเข้าไปในระบบเรียบร้อยเขาก็จะบอกว่าเรากำลังตรวจสอบบัญชีธนาคารของคุณคุณจะสามารถฝากหรือถอนได้อีกในไม่ช้าก็แสดงว่าอยากจะเทรดนะครับต้องใจเย็นๆนิดนึงก็รออีกประมาณ สองถึงเจ็ด วันนะครับแต่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การเคลื่อนไหวของไอ้สกุลเงินต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรือว่า Zipmex อะไรก็แต่แล้วแต่นะครับ ZMT เนี่ย หรือที่หลายๆคนเนี่ยสนใจเนี่ย จะเป็นสกุลเงินต่างๆเนี่ย มันมีความผันผวนสูงมากถ้าท่าน ต้องการเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จท่านจะต้องให้เวลาศึกษาหาความรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมาเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะ บอกกับทุกท่านสำหรับมือใหม่ว่าถ้าอยากจะ ลองฝึกหัดลงทุนนั้นเพื่อสร้างประสบการณ์หรือสร้างผลตอบแทนนั้นท่านก็ถือว่าทดลองทำได้แต่ไม่ได้แนะนำว่าทุกคนจะต้องทำนะครับ ขอให้ทุกท่านที่มีความสมัครใจและมีความสนใจโลกทางการเงินซึ่งกำลังจะเปลี่ยนแนวทางการลงทุน ไปอีกแบบรูปแบบหนึ่งเนี่ย ถ้าท่านสนใจก็ลองลงทะเบียนนะครับใช้ คิว อาร์ Code นะครับที่ผมโชว์ให้ทุกท่านดูนี้ เอามือถือเปิดไลน์แล้วก็สแกนส่องเข้ามาลงทะเบียนได้หรือจะใช้ลิงก์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมจะคุยในส่วนแรกของการลงทะเบียนก่อนแล้วส่วน คลิปต่อไปนั้นผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการลองเลือกแล้วลงทุนการเงินนั้นวางแผนอย่างไรดีนะครับก็โปรดติดตามนะครับก็ Subscribe ได้นะครับและถ้าเกิดว่าคิดว่ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจขอบคุณครับผม